กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่รักและก็มีจิตใจ มีหัวใจพัฒนาควายไทยสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องเชื่อเรื่องควายดีบ่เลือกหม่องเกิดบ่ครับ และตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับ น้องเพชรเมืองหนาว ถือว่าเป็นควายดีที่บ่เลือกหม่องเกิด ถึงแม้ว่าแม่ของเขาสิสืบสายเลือดได้บ่ชัดเจน แต่แม่ของเขาก็คือสายเลือดที่มาจากทางอุทัยธานี ซึ่งก็เป็นถิ่นควายยักษ์ควายใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนนั่นก็คือสายเลือดทางพ่อของเขา พ่อของเขาคือพ่อเก้าเจริญ บิ๊กไอฟาร์มควายไทย ซึ่งเป็นแกรนด์แชมป์งานกระบือแห่งชาติ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ และปู่ของเขาก็คือเจ้าแบงค์ ย่าของเขาก็คือแม่เขาหัก เรียกได้ว่าพันธุกรรมทางพ่อนี่ เป็นสุดยอดควายยักษ์ควายใหญ่ควายงามของประเทศไทยก็ว่าได้ครับ นี่คือน้องเพชรเมืองหนาว ลูกสาวสุดรักของบอย ทีซี มาอัปเดตพัฒนาการของเขาครับ ในวัยสามเดือนเต็ม ถือว่ารูปร่างหน้าตาผิวพรรณอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับผม มีบั้นท้ายที่สวยงาม หนากว้างครับ แล้วก็มีลำตัวที่ค่อนข้างสียาวแล้วก็ลึกครับผม ซึ่งในอนาคตก็ถือว่าสิเป็นควายสุดยอดแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งที่บอย ทีซีหมายมั่นปั้นมือครับผมจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับสำหรับคอกควายงามของบอย ทีซีครับผม มื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พ้อกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ